ออกเลยเล็กเบิด
เอาออกเลยอันเก่านะพ่อ
ไว้แต่ยังบ่
บ่เอาทิ่มเลย มันก็ดีอยู่นี่แหละแต่ว่าอยากใส่ของใหม่เนาะ
เอาไว้ราคามัน
เออเอาไว้ให้เด็กน้อยก็ได้ว่า เดี๋ยวเด้อเออแม่ไม้มาแล้วเดี๋ยว
ยายหอยมันไม่มีขวดใหญ่
จ้าอะไรก็ได้ค่ะขอให้ได้พ้นวันนี้ จ้ะเดี๋ยวนะคะ
นี่นะคะ
จ้าจ้า โอ๊ย โอ๊ยประเทศไทย
อันนี้หมดแล้วเหรอ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว สี่จาน
แม่ไม้
ผ้ารองมือเหรออยู่ไหนอ่ะ ผ้ารองมืออยู่ไหนล่ะคือบ่มีจานยาเสียวให้ ตรงนี้ได้ไหม <laughs> อันนี้ได้บ่เออได้ไปก่อนเลย ได้แล้วแม่ฉันได้ให้แล้ว ฉันได้ให้จันแล้ว
อันนี้นะ
ฉันได้ฉุกเฉินนะฉันได้ความฉุกเฉินไปแล้ว แม่ไม้เอาจานรองโต๊ะห้าด้วยจานรองแล้วก็ผักส้มตำด้วย
จานรอง
จ้าสองใบค่ะ
มีของก่อนด้วยนี่
เนาะ อุ้ย
ได้แล้วค่ะ ราคาก็ได้ค่ะไม่30 บาทค่ะ แล้วแต่ลูกมีคนกินว่าเป็น เขาจะเขียนเป็นแก้วแล้วแต่ใครจะให้แก้วไหน
แก้วสวยนะแก้วสวย แก้วสวย
ยังน่ะ
แก้ว
มีอีหยังวะ
ไอโอแบบไอโอแบบ
ดูทั้งผิดอีก
ค่ะ ต่อไป มีอะไรอีก อันนี้มีเบิร์ดกับกุ้งสุกมั้ย
ใช่ไหมเขาบอกว่าเขากุ้งสุกใช่ไหม
เมนลวกสะเดิด ลวกสะดุ้ง ไปเองค่ะ ออกมาเลยจ้ะเนอะ ยังในอยากมีผัวเหรอ อยากมีผัวเป็นตำรวจจ้ะ
เออเด้อ
นั่นเด้อค่ะซ่อนอยู่นั่นเด้อ
โอเคครับ
จ้าช้อนอยู่นั่นแหละค่ะ